สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเริ่มขยับแล้วนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้โค้ชของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับซึ่งโค้ชยะเองเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะสำหรับในเรื่องนี้ส่วนการแข่งขันนะครับซีวีลีกที่ผ่านมาเนี่ยสาวไทยประสบผลสำเร็จก็คือป้องกันแชมป์แต่ว่า ทางด้านนายกสมาคมนะครับแล้วก็สมาคมเองเนี่ยก็เล็งเห็นว่า ประเทศอาเซียนของเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียต่างก็มีฝีมือที่พัฒนามากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ โค้ชอ๊อดเนี่ย มีลุ้นที่จะมานั่งเฮดโค้ชเหมือนเดิมให้กับทีมชาติไทยหรืออาจจะเป็นโค้ชนอกก็ได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลย เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก 2024 ซึ่งเป็นวอลเลย์บอลหญิงสัปดาห์ที่ 2 แมตช์สุดท้ายเนี่ยนะครับซึ่งแข่งขันกันที่โคราชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามผลการแข่งขันก็คือทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-22 25-17 19-25 แล้วก็ 25-15 นะครับซึ่งผลการแข่งขันก็ชัดเจนว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ย เป็นแชมป์ป้องกันแชมป์ได้เหมือนเดิมนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางด้านนายกสมาคม วอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็คือนายสมพรใช้บางอย่างเนี่ยนะครับได้ออกมายอมรับว่าทีมไทยต้องปรับแผนแล้วนะครับในการพัฒนาเพื่อหนีเพื่อนบ้านไปให้ได้พร้อมอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของโค้ชทีมหญิงนะครับซึ่งเป็นโค้ชคนใหม่เนี่ย ทางด้านสมาคมนะครับโดยนายกสมาคมกล่าวว่าแม้เราจะเป็นแชมป์2สนามแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าภาพรวม drop ลงนะครับ ซึ่ง เรียกง่ายๆว่าฟอร์มมันตกลงอะนะครับหรือว่าในเรื่องของการเล่นอาจจะไม่มีมาตรฐานเท่ากับที่ผ่านมานั่นเองนะซึ่งเห็นได้ชัดนะครับจากการที่เราบุกไปชนะเวียดนาม 3-2 เซตซึ่งต้องเล่นกันถึง5เซตนะครับแล้วก็ ในขณะที่เราชนะที่บ้านของเราเนี่ยนะครับก็คือ 3-1 เซตแต่ต้องยอมรับความจริงว่าทีมเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามก็ฟิลิปปินส์มีพัฒนาการที่ดีซึ่ง ทางด้านนายกสมาคมนะครับในฐานะประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียนก็ต้องดีใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับทีมไทยของเราจำเป็นต้องปรับแผนในการพัฒนาเพื่อหนีเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับให้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับได้หารือกับฝ่ายเทคนิคก็คือโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตาเกียงไกรนะครับมันสมองใหญ่ของสมาคม ซึ่ง ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง โดยเรื่องแรกนะครับกรณีนักกีฬาคิดไปเล่นต่างประเทศเนี่ยนะครับเราก็จะขอให้การกลับมาเป็นไปตามมาตรฐานการเล่นลีกจบแล้วก็ให้กลับมาซ้อมร่วมทีมจะไม่ได้เป็นปัญหาแล้วก็มีเวลาซ้อมทีมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประเด็นที่2รวมถึงการเตรียมทีมรุ่นเยาวชนจะให้โค้ชไปวางแผนแนวทางที่จะยกระดับเด็กเยาวชนขึ้นมานะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของการฝึกซ้อมมาอยู่กับเราให้มากขึ้นดูแลเรื่องของสวัสดิการแล้วก็การศึกษาและเบี้ยเลี้ยงต่างๆให้มากยิ่งขึ้น คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องเพื่อพัฒนาทีมให้เราหนีเพื่อนบ้านอย่างในอาเซียนให้ได้แล้วก็พัฒนาไปสู่ระดับโลกโดยมีเป้าหมายในอีก4ปีข้างหน้าครับ ก็คือการเตรียมเข้าสู่โอลิมปิก 2028 เราต้องมีเด็กรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทนรุ่นเก่าๆ ขอบคุณแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่คอยแนะนำแล้วก็ให้คำติชมแก่สมาคมเราก็จะรวบรวมความคิดเห็นความเห็นต่างๆมาประมวลเข้านะครับจะได้ พยายามปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น ในส่วนของผู้ฝึกสอนเนี่ยนะครับในทีมชายก็ยังคงเป็นโค้ชปาร์คกีวันเหมือนเดิมนะร่วมมือกับทีมผู้ฝึกสอนของเราทำหน้าที่ต่อแต่เราจะเพิ่มในเรื่องของทีมที่ดูแลทีมเยาวชนนะครับเพื่อดันเด็กขึ้นมาเป็นตัวแทนของรุ่นพี่คล้ายๆกับทีมหญิง และด้านผู้ฝึกสอนทีมหญิงเราได้คุยกับโค้ชอ๊อดแล้วโค้ชอ๊อดเนี่ยนะครับจะลงมาดูแลมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองเลยหรือว่าเป็นเฮดโค้ชเองเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านนายกสมาคมนะแล้วก็ และได้ขอความร่วมมือเนี่ยนะครับไปทาง FIVB ขอให้เฝิงคุณ ที่ไม่มีภาระที่จีนแล้วเนี่ยมาช่วยพัฒนาทีมเราไปพร้อมๆกับโค้ชอ๊อด ทั้งนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ต้องหารือกันอีกสักระยะหนึ่งหลังจากที่ประมวลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆแล้วอันนี้เป็นความเห็นแล้วก็เป็นคำกล่าวของทางด้านนายกสมาคมวอลเลย์บอลนะครับคุณผู้ชมก็เห็นได้ชัดเจนว่า ทางด้านสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับของวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยคือจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในหลายๆอย่างแน่ๆโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการที่ว่าจะกลับมารวมทีมกันเพื่อฝึกซ้อมให้เข้ากันมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันรายการสำคัญและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ Head Coach นะครับก็อาจจะเป็นโค้ชอ๊อดนะครับคุมทีมเองเลยหรืออาจจะนะครับมีโค้ช จาก ต่างชาติหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับอาจจะมาเพิ่มเสริมทัพ แล้วก็มีเฝิงคุณนะครับก็พยายามที่จะ ถ้าเกิดว่าเฝิงคุณไม่มีภาระหน้าที่ที่จีนเนี่ยก็อยากจะให้กลับมาช่วยโค้ชอ๊อดนะครับในการดูแลทีมซึ่งแน่นอนว่าบทบาทโค้ชอ๊อดเนี่ยนะครับต่อไปเนี้ยก็จะลงมาดูแลทีมวอลเลย์บอลหญิงมากยิ่งขึ้นแน่ๆแต่ทั้งนี้ก็มีลุ้นพอสมควรเหมือนกันว่าโค้ชอ๊อดจะเป็นเฮดโค้ชเองเลยนะครับในการคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการ comeback นะครับถ้าเกิดว่าคุมเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยแน่ๆก็คือว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยนะครับลงมาดูแลมากขึ้นแน่ๆจะได้เห็นนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์ที่โค้ชอ๊อดนะครับมาดูแลมา ควบคุมนะครับหรือว่ามา เสริมเกี่ยวกับในเรื่องของการฝึกซ้อมแท็กติกต่างๆแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มาติดตามกันต่อว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการเปลี่ยน Head Coach เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรทีนี้นะครับ สำหรับทางด้านโค้ชยะเองเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐสปอร์ตนะว่าตนได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีวีลีกได้ทั้ง2เลกนะครับซึ่งโค้ชยะ เฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้กล่าวว่าขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลที่เข้ามาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมทำให้นักกีฬาเล่น ด้วยใจที่อยากชนะแล้วก็เราก็ทำได้ ก็ไปเสียเซตที่3เท่านั้นเองนะครับที่ว่าเขาเปลี่ยนตำแหน่งด้วย เราก็ปรับตำแหน่งแล้วก็เล่นได้ดีนะครับอันนี้ก็คือหมายถึงเล่นกับเวียดนามในนัดสุดท้ายของเลกที่2นะ ซึ่งขอบคุณผู้บริหารสมาคมแล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชขอบคุณนักกีฬาที่เราสามารถรักษาแชมป์ได้ในครั้งที่4นี้คิดว่าเราคงต้องพัฒนาต่อไปเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องพัฒนาต่อไปผมก็ทำหน้าที่ของผมได้สมบูรณ์แล้วในเรื่องของซีวีลีกส่วนในอนาคตคิดว่าผู้บริหารก็คงหาผู้ฝึกสอนเข้ามา เขาก็ต้องคุยกันอันนี้ทางด้านโค้ชยะนะครับเปิดใจพูดกับทางด้านสื่อของไทยรัฐนะครับก็น่าจะหมายความว่า ทางด้านสมาคมก็คงจะต้องหาผู้ฝึกสอนนะครับซึ่งเป็นผู้สอนใหม่ มาคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะได้ผู้สอนจากต่างชาติหรือว่าจะเป็นโค้ชอ๊อดเองนะครับที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการเป็นเฮดโค้ชคุมทีมหญิงเลยอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อหรือว่าจะเป็นใครนะครับคุณผู้ชมก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่านี่ก็จบซีวีลีกนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็จะมีการแข่งขันนะครับในปี 2024 เนี่ยก็จะมีที่ รายการ Asian Indoor Game นะครับซึ่งก็จะมีแข่งขัน ประมาณช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะ แล้วก็รายการต่อไปนะครับปี 2025 เนี่ยหลายรายการไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกนะครับ VNL อย่างเงี้ยนะครับหลายรายการเหมือนกันนะเท่าที่แอดมินได้นับดูแล้วก็ซีเกมด้วยนะครับซีเกมก็ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็มาติดตามชมเชียร์กันนะครับแน่นอนว่า สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนบ้าน หลายๆประเทศนะครับก็มีการพัฒนาปรับระบบทีมกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปให้ล้ำกว่าเขานะครับเพราะว่าเราจะต้องป้องกันแชมป์แล้วก็ไปสู่ระดับโลกให้ได้ซึ่งในปี 2028 ในเรื่องของโอลิมปิกเนี่ยนะครับทางด้านสมาคมก็ตั้งใจเอาไว้เพื่อที่จะ ผลักดันต่อไปนะครับเหมือนปี 2024 เราอาจจะไม่ได้ไปแต่ปี 2028 เนี่ยไม่แน่เพราะว่าทางด้านสมาคมก็เล็งเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของน้องๆเยาวชนนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันขึ้นมา แทนรุ่นพี่ต่อๆไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อทีนี้นะครับคุณผู้ชมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือซีวีลีก 2024 ในทีมชายเนี่ยนะครับก็จะเริ่มแข่งขันในเร็วๆนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือวอลเลย์บอลหญิง U17 ชิงแชมป์โลกนะครับซึ่ง U17 ทีมชาติไทยแน่นอนว่าได้ลงทำการแข่งขันเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตโปรแกรมตารางการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ